สวัสดีค่ะ วันนี้ฝนก็จะมาเล่าสู่กันฟังในเรื่องของการบังคับคดีของเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาในคดีแพ่งนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยในตอนที่ หนึ่งถึงสาม เรารู้ไปแล้วล่ะว่านับตั้งแต่ศาลมีคำพิพากษากระบวนการในการบังคับคดี จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่และมีลำดับขั้นตอนยังไง สอง ก็คือการยึดทรัพย์นั้นมีกี่วิธีและลูกหนี้สามารถที่จะเข้าไปใช้สิทธิ์ในการโต้แย้งคัดค้าน ราคาที่ยึดหรือราคาที่ขายได้ยังไงบ้าง และในตอนที่สามก็เล่าถึงว่าทรัพย์สินประเภทใดที่กฎหมายให้ความคุ้มครองลูกหนี้ห้ามเจ้าหนี้ตามคำพิพากษายึด เพราะเป็นทรัพย์สินที่มีความจำเป็นเบื้องต้นในการดำรงชีพ การประกอบอาชีพ หรือว่าเป็นเครื่องมือเครื่องไม้ใช้สอยในชีวิตประจำวันนะคะ วันนี้มาต่อในเรื่องของการอายัดทรัพย์ ซึ่งโดยปกติคนเราทั่วไปก็จะคุ้นเคยกับเรื่องของการอายัดเงินเดือน การอายัด เงินในบัญชีธนาคาร การอายัดหุ้น หรือว่าพวกสลากออมสิน หรือพันธบัตรต่างๆนะคะ ซึ่งในกระบวนการการอายัดนั้นเนี่ย อ่ะ ฝนขอแยกเป็นสองส่วน ส่วนแรกก็จะพูดถึงการอายัดสลากออมสินหรือพันธบัตรนะคะ วิธีการอายัดก็คือว่า ทางเจ้าหนี้เนี่ยจะแจ้งข้อมูลไปยังเจ้าพนักงานบังคับคดีว่าลูกหนี้เนี่ยมีทรัพย์สินประเภทนี้อยู่ที่ธนาคารไหนหน่วยงานไหนยังไง ดังนั้นขอให้ทางเจ้าพนักงานบังคับคดีเนี่ย มีหมายไปถึงที่ดูแลทรัพย์สินพวกนี้อยู่นะคะ ให้ทำการอายัด แล้วก็ ถ้าเป็นการอายัดทรัพย์ที่สามารถที่จะเอามาได้เลยโดยที่ไม่ติดในเรื่องเงื่อนไขของระยะเวลา ก็ขอให้ส่งเข้าที่กรมบังคับคดี เพื่อ เจ้าพนักงานบังคับคดีเนี่ยจะได้ดำเนินการในเรื่องของการ เอ่อ นำไปชำระให้กับบรรดาเจ้าหนี้ หรือถ้าเป็นการอายัดสิทธิ์ประเภทที่ต้องมีระยะเวลา เพราะว่าปัจจุบันนี้ลูกหนี้ยังไม่ได้สิทธิ์ แต่ว่าลูกหนี้จะได้สิทธิ์ในทรัพย์สินประเภทนี้ในภายภาคหน้า ก็จะมีการอายัดไว้ว่าห้ามโอนให้ลูกหนี้ เมื่อไหร่ที่ลูกหนี้มีสิทธิ์ก็ให้โอนเข้ามาที่กรมบังคับคดี เพื่อเจ้าพนักงานบังคับคดีจะได้นำไปจัดสรรให้กับเจ้าหนี้นะคะ ต่อไปประเภทที่สองผมจะพูดถึงการอายัดเงินเดือนนะคะ ซึ่งการอายัดเงินเดือนเนี่ยโดยหลักการก็คือจำไว้เลยว่าถ้าเรามีเงินเดือนเท่าไหร่ กฎหมายให้เจ้าหนี้สามารถที่จะอายัดได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนนะคะ แต่อยู่ภายใต้เงื่อนไขดังนี้นะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือถ้าเป็นเงินเดือนของเอกชนหรือเงินเดือนทั่วไปเนี่ยจะอายัดได้ก็ต่อเมื่อ ลูกหนี้มีเงินเดือนตั้งแต่ สองหมื่น บาทขึ้นไป และเมื่อดำเนินการอายัดแล้วจะต้องให้ลูกหนี้มีเงินใช้ไม่ต่ำกว่า สองหมื่น บาทต่อเดือนนะคะอ่ะสมมุติว่าผลเงินเดือน สองหมื่นสองพัน บาท ซึ่งถ้าบอกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนก็คืออยู่ที่ หกพันหกร้อย บาท แต่ยังไงก็ตามเนี่ยถ้าจะยึด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของฝนก็ต้องมีให้ฝนใช้จ่ายขั้นต่ำ สองหมื่น บาท ดังนั้นก็คือเจ้าหนี้ก็สามารถที่จะ อา อายัดเงินเดือนของฝนได้เพียงแค่ สองพัน บาทนะคะ แล้วก็วิธีการอายัดเงินเดือนนั้นก็คือว่าทางเจ้าหนี้จะแจ้งข้อมูลไปยัง อ่า เจ้าพนักงานบังคับคดี เพื่อให้เจ้าพนักงานบังคับคดีเนี่ยทำหนังสือไปยังหน่วยงานที่เราทำงานอยู่นะคะ เพื่อจะแจ้งให้ทราบว่าขอให้หน่วยงานเนี่ยหักเงินเนี่ยส่งเข้ามายังกรมบังคับคดีในหมายเลขคดีนี้ เพื่อที่จะชำระหนี้ตามคำพิพากษานะคะ สอง ถ้าเป็นเงินเดือนของข้าราชการหรือว่าลูกจ้างในหน่วยงานราชการ แม้จะสูงกว่า สองหมื่น อันนี้ก็อายัดไม่ได้นะคะ รวมถึงบำเหน็จบำนาญนะคะ อันนี้ก็อายัดไม่ได้ เอ่อ อันที่สาม ก็คือถ้าเป็นเงินเกี่ยวกับเงินฌาปนกิจนะคะ ของบุคคลอื่นและเราเป็นผู้ซึ่งได้รับผลประโยชน์ อันนี้ก็อายัดไม่ได้นะคะ เอ่อ แล้วก็ถ้าในส่วนของโบนัส โบนัสนะคะ อันนี้ก็สามารถที่จะอายัดได้อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สมมุติว่าฝนเป็นหนี้บัตรเครดิตใบละ หนึ่งแสน บาท เป็นจำนวน ห้า ใบนะคะ ก็เท่ากับว่าเป็นหนี้ ห้าแสน บาท สมมุติว่าฝนเงินเดือน สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ดังนั้นเจ้าหนี้สามารถที่จะอายัดฝนได้เพียงแค่ ห้าพัน บาท คราวนี้ปรากฏว่าบัตรใบแรกที่ศาลมีคำพิพากษาน่ะมาอายัดฝนแล้ว ต่อมาบัตรใบที่สองก็สืบข้อมูลอีกก็รู้ว่าฝนทำงานอยู่ที่นี่ ก็จะมาขออายัดเงินเดือนของฝนอีกตามสิทธิ์นะคะ ซึ่งถ้าเป็นกรณีแบบนี้เนี่ยก็คือว่า เจ้าหนี้แม้ว่าจะเป็นรายที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หรือ ห้า รายมาขออายัดเงินของฝนเนี่ยก็อายัดได้เพียงเท่าที่ ไม่เกินที่กฎหมายกำหนด นั่นหมายความว่า ได้แค่ ห้าพัน บาท ซึ่งท้ายที่สุดแล้วจะได้กันคนละเท่าไหร่ยังไงก็ขึ้นอยู่ตามสัดส่วนหนี้ของแต่ละราย เพราะว่าถ้าให้เจ้าหนี้ทุกรายต่างมีสิทธิ์ที่จะยึดจากลูกหนี้ ก็หมายความว่าลูกหนี้ก็อยู่ยากในเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันนะคะ แล้วถามว่า เอ้ย แล้วบรรดาเจ้าหนี้เขาจะทราบได้อย่างไรว่า เอ้ย ลูกหนี้เขาทำงานที่ไหนยังไงนะ ก็ง่ายๆอะค่ะ ฐานข้อมูลอันนี้ก็คือโดยส่วนใหญ่แล้วก็มาจากหนึ่งประวัติที่ท่านให้ตอนที่ท่านขอสินเชื่อนะคะ หรือสองก็คือโดยปกติบริษัทก็จะส่งในเรื่องของประกันสังคมหรือว่าภาษีหักณที่จ่ายให้นะคะ ซึ่งข้อมูลพวกนี้ก็ทางเจ้าหนี้เขาก็จะใช้กระบวนการที่ถูกต้องตามกฎหมายเพื่อที่จะทราบข้อมูลแล้วก็ใช้สิทธิ์ในการบังคับคดี ซึ่งข้อมูลพวกนี้ท่านก็สามารถที่จะนำไปวางแผนในการใช้หนี้ได้นะคะ เช่นอย่างฝนนะคะ ที่ฝนยกตัวอย่างว่าฝนมีบัตรเครดิตใบละ หนึ่งแสน เป็นจำนวน ห้า ใบก็รวมเป็น ห้าแสน ซึ่งโดยปกติน่ะ ห้าแสน ฝนก็ต้องจ่ายขั้นต่ำถ้า สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คืออยู่ที่ ห้าหมื่น บาทต่อเดือน แน่นอนก็คือจ่ายใบนี้กดใบนั้นมาจ่ายมาโปะมาจ่าย แต่ว่าถ้าฝนเลือกที่จะยอมรับความจริงแล้วก็รู้แล้วว่าตัวเองไปไม่รอดนะคะ ก็ ปล่อยให้ดำเนินกระบวนการตามที่กฎหมายให้ใช้สิทธิ์ก็คือฟ้องแล้วก็บังคับคดีเจ้าหนี้ทุกคนก็สามารถที่จะมาอายัดเงินเดือน ดังนั้นจากเดิมที สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ต้องจ่าย ห้าแสน ก็คือ ห้าหมื่น บาท ถ้าฐานเงินเดือนอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาท ก็สามารถที่จะรวบจ่ายทั้งหมดได้เพียงแค่ ห้าพัน บาท และให้เจ้าหนี้เขาเฉลี่ยไป ซึ่งนับตั้งแต่วันที่ศาลมีคำพิพากษา กระทั่งจนครบระยะเวลา สิบ ปีนะคะ ถ้าเจ้าหนี้ได้รับชำระหนี้ไม่ครบก็ถือว่าหมดระยะเวลาในการบังคับคดี แต่ถ้าได้ไปครบก็ ก็จบกันแค่นั้นนะคะ ก็คือภาระหนี้ตามคำพิพากษาคือต้นเงินบวกด้วยดอกเบี้ยแล้วก็บวกด้วยค่าใช้จ่ายต่างๆ ดังนั้นหากลูกหนี้เป็นหนี้แล้วก็เข้าสู่กระบวนการในการแก้ไขตามที่กฎหมายกำหนด ท้ายที่สุดแล้วหนี้สินทุกอย่างท่านก็สามารถที่จะปลดเปลื้องได้ภายใน สิบ ปีนับตั้งแต่วันที่ศาลมีคำพิพากษาในคดีนั้นๆนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นความรู้ในเรื่องของการอายัดเงินเดือน อายัดบัญชี อายัดสิทธิเรียกร้องต่างๆ อ่า ก็สองคลิปแล้วนะคะ ที่เรามาอยู่ในบรรยากาศ อ่า ของมีลายล้อมด้วยเจ้าแพะนะคะ อันนี้ก็เลี้ยงเมื่อต้นปีนะคะ ระยะเวลาก็เกือบปีแล้ว ปัจจุบันก็มีอยู่ประมาณสัก สามสิบสี่สิบ ตัวนะคะ เพราะว่าหมุนเวียนไปเรื่อย แล้วก็ขายไปเรื่อย แล้วก็ซื้อเข้ามา แล้วก็ออกลูกบ้างอะไรบ้าง ตามธรรมชาติของมัน ซึ่งอารมณ์จะบอกว่าคล้ายๆเป็นการวางแผนเกษียณไหม ก็อาจจะใช่ แต่จริงๆแล้วมันคืออีกอย่างหนึ่งที่มากกว่าการวางแผนเกษียณก็คือเป็นเรื่องของความมั่นคงทางด้านอาหาร แล้วก็มีการทำกิจกรรมที่มีรายได้หลายช่องทาง ก็ถือว่าเป็นอีกอาชีพที่น่าสนใจค่ะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาพบกับสาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับการบังคับคดีเกี่ยวกับอะไรบ้างนั้นเนี่ย ต้องติดตามกันนะคะ ถ้าไม่ต้องการพลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตตามสไตล์ของฝนนะคะ ในวิถีการใช้ชีวิต ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ เพราะว่าช่องเติมฟาร์มคิดของเราเนี่ย ยอมรับว่ามีกิจกรรมที่หลากหลายจริงๆ แล้วก็ส่วนมากก็เป็นกิจกรรมของฝนแล้วก็ครอบครัวนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ